เทคนิคที่จะทำให้คุณเป็นคนตลก เป็นคนนิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยจะมีมุก ไม่ค่อยจะตลกเลยนะคะ ก็กลัวว่าคนจะเบื่อ พี่โน้ตอุดมแต้พานิชนะคะ เขาได้บอกไว้เลยนะว่า เขาเนี่ยทำการจดทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นสาระน่ารู้นะคะ แล้วก็เรื่องที่เป็นมุกขำๆ แล้วเขาก็จะมีโหลกระปุกเนี่ยที่ใส่นะคะ อันนี้สาระน่ารู้ อันนี้มุกตลก เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยจะลุกขึ้นพูดออกมาพูดหน้ากล้องเนี่ย คุณก็จะมีคลังที่เก็บเอาทั้งเนื้อหาสาระรวมถึงมุกตลกของคุณเห็นไหม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยต้องจดแล้วเก็บไว้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความตลกหรือว่าความมีมุกภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า sense of humor นะคะ ก็คือเป็นคนดูเป็นอารมณ์ดีเนี่ย จริงๆแล้วมันฝึกกันได้นะทุกคน ให้คุณค่ะเสพความตลกเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คุณมีเพื่อนที่เป็นคนอารมณ์ดีอยู่รอบตัวบ้างไหมคะ หรือว่าคุณ ดูรายการหรือว่าเสพในสิ่งที่ใครอารมณ์ดีเนี่ยให้คุณเนี่ยเอาตัวเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวนี้ยิ่งง่าย ดูทางออนไลน์ก็ได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะครูบอกเลยว่าครูมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะ จากที่เขาเนี่ย เคยเป็นคนที่เฉยๆนิ่งๆ แล้วพอเขาได้มาใช้ชีวิตอยู่ในใกล้ๆบริบททั้งครูทั้งลูกศิษย์ครูเนี่ยนะคะ อยู่ด้วยกันมีความสุขอารมณ์ดีสนุกสนานอำกันไปอำกันมา ตอนหลังลูกศิษย์ครูคนนี้กลายเป็นคนที่ตลกน่ารักสนุกมากๆเลย เพราะฉะนั้นของแบบนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นโรคติดต่อได้นะคะ คุณมีความสุขมากขึ้น มันก็จะถูกส่งผ่านคุณออกไป ความอารมณ์ดีก็จะออกไปผ่าน ข้อสุดท้ายก็คือ คุณต้องฝึกปล่อยมุกออกมาแบบไม่เก๊กไม่กัก โอเค โดยการที่ ให้คุณคิดว่าคุณกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งค่ะ ปล่อยมุกแบบไม่เก๊กไม่กักเนี่ยไม่ต้องไปกลัวเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนจะไม่ตลกไหมเดี๋ยวคนจะคิดว่าคุณอย่างนั้นอย่างนี้ฝืดไหมไม่เป็นไรค่ะ แรกๆเนี่ยถ้าแป๊กเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติครูมิวก็เคยนะคะ แต่ว่าพอเราทำไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นธรรมชาติของตัวเรานะคะ ความตลกจริงๆแล้วอะมันคือความเป็นธรรมชาติของคุณ มันคือการที่คนเขาเอ็นดูในตัวคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นว่า จะต้องไปเก๊กไปกังค่ะปล่อยมันออกมาแล้วก็สุดท้ายคุณจะหาจังหวะของคุณเจอในด้วยรักและส่งพลังนะคะ ครูมิวพาริน